สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัส โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนช่องเราต่อไป ตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันพฤหัสเนี่ยใบแรกคุณเป็นไพ่หนึ่งดาบนะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะเริ่มคิดที่จะตัดสินใจกับอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดนะ ด้านความรักเนี่ยมันคงมีสิ่งที่แย่ๆที่คุณไม่ค่อยชอบกับมันนะ มันเป็นไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคุณรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันดูแห้งเหี่ยวลดทอนหายลงไปจากชีวิตของคุณนะ เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบกับมันแล้วอยากจะตัดปัญหาเหล่านั้นทิ้งไปนะหรืออยากจะลุกมาแก้ไขกับสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะ ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นไพ่แปดเหรียญนะตัวเขาก็มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในใจบางอย่างที่เขาจะเดินหน้ามุ่งเน้นทำกับมันต่อไปอยู่ในชีวิตอะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขามุ่งหน้ามุ่งเน้นตรงจุดเนี้ย มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญมากกว่านะเพราะว่ามันตามด้วยไพ่พระ เรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันจะดูแห้งเหี่ยวลดน้อยหายไปจากความคิดของเขาอะ อืมแล้วสถานการณ์ของพวกคุณตอนนี้ก็เป็นไพ่ควีนเหรียญมันเป็นเรื่องของการพยายามยึดถือยึดบางสิ่งบางอย่างอยู่เป็นเรื่องที่ต้องไปทุ่มเทให้ความรับผิดชอบกับมันนะน่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานต่างๆของพวกคุณเนี่ยแหละ แล้วก็ตามด้วยไพ่ควีนถ้วยความรู้สึกดีๆต่างๆที่คุณมีกันเนี่ยพวกคุณต่างก็รู้ดีกันอยู่แก่ใจนะแต่ก็เก็บมันเอาไว้ในใจมากกว่าไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกตรงนั้นออกมากันสักเท่าไหร่อะ เนี่ย พวกคุณเนี่ยก็ยังมีความมุ่งมั่นอยากจะเก็บรักษาความรักกันเอาไว้เนี่ยแหละแต่ว่ามันก็มีเรื่องภาระหน้าที่บางอย่างที่ต้องพยายามทุ่มเท รับผิดชอบกับสิ่งต่างๆเอาไว้ด้วยอ่ะไม่สามารถทิ้งภาระหน้าที่ต่างๆไปได้ไง อืมปัญหาของพวกคุณตอนนี้ก็เลยเป็นไพ่แฮงแมนนะ มันเหมือนกับว่าไม่สามารถทำอะไรอย่างที่ใจตัวเองต้องการได้ทางด้านความรักอ่ะ รู้สึกอะไรต้องการอะไรเนี่ยก็ต้องแขวนตัวเองเอาไว้เฝ้ารอคอยรอจังหวะต่างๆไปก่อนนะยังไม่สามารถมาพบเจอกันทำให้ความรักมันดีขึ้นได้นะ แล้วก็เป็นไพ่เดอะฟูลอ่ะตอนนี้พวกคุณจะมีความอิสระในการใช้ชีวิตกันสักนิดหนึ่งนะ ไม่ค่อยได้มาอยู่ร่วมกันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้อ่ะ ก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์มันบีบบังคับคุณอยู่นั่นเองนะ แล้วก็จบด้วยไพ่ Lovers พวกคุณเนี่ยก็ยังมีความรักใคร่หลงใหลกันดีมากเลยนะ ต่างฝ่ายต่างก็ชอบโหยหาซึ่งกันและกันอยู่ ต้องเป็นความคิดมากรักมากแล้วก็กัดกุ้มอยู่ในใจอ่ะอืมนี่แหละอาจจะเป็นที่มาของการที่คุณรู้สึกไม่ชอบสถานการณ์ตอนนี้อ่ะอยากจะตัดปัญหาแก้ปัญหาในจุดนี้อยู่ แล้วก็จบด้วยไพ่ Emperor มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงทางความรักที่ดีกันอยู่ของพวกคุณนะ รวมๆแล้วผมว่าความรักของพวกคุณนะมันก็ยังคงมีกันอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ยังรักใคร่มั่นคงกันเหมือนเดิมด้วยเพียงแต่ว่ามันต้องรอจังหวะดีๆในชีวิตอะที่มันจะมาเอื้ออำนวยให้คุณมาพบเจอกับความรักที่ต้องการอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวคู่ของคุณเนี่ยอีกฝ่ายนึงนะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินเหรียญนะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญนะทำให้อยู่ในมุมส่วนตัวของตัวเองใช้ชีวิตตั้งหน้าตั้งตาทำตรงจุดนั้น ไม่ค่อยได้เดินหน้าเข้าหาตัวคุณมาทำอะไรทางด้านความรักกันสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ควีนเหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต้องดูแลจัดการกับมันนะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตเนี่ยแหละ แล้วก็ตามด้วยไพ่แปดดาบตัวเขาเองก็ไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงหลีกหนีจากพันธะเหล่านี้ไปได้อะเขาต้องทุ่มเททำกับมันตรงจุดนี้ไปก่อนนะครับ อืมแล้วก็ตามด้วยไพ่เทมเพลน ก็ใช่ว่าเขาจะนิ่งนอนใจนะ ตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามคิดหาหนทางที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือมีการเดินทางมาหาคุณเหมือนกันนะ เขาก็อยากให้สถานการณ์ความรักเนี่ยมันดีขึ้นมีความสมดุลขึ้นในชีวิตแหละเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ค่อยชอบที่ตอนเนี้ยมันต้องให้เวลาทุ่มเทกับเรื่องการงานการเงินมากเกินไปอ่ะ เขาก็อยากให้ความรักเนี่ยมันกลับมาดูดีมีความสำคัญขึ้นกลับมาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการให้เราหันมาดูแลใส่ใจตัวเองแล้วก็ขจัดเรื่องราวแย่ๆสิ่งแย่ๆต่างๆที่มันรบกวนในใจของเราให้มันจางหายออกไปจากชีวิตนะเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลคิดลบๆในสถานการณ์ในตอนนี้มากเกินไป จากการที่เขานิ่งเงียบไปไม่มีเวลาให้คุณเนี่ย บางทีคุณอาจจะคิดมากวิตกกังวลไปเองอะแล้วสิ่งแย่ๆที่มันกัดกินใจคุณตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณคิดตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ดีกับความรักอะจนอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขาได้อะ ก็ควรจะขจัดสิ่งไม่ดีเหล่านั้นทิ้งไปจากใจนะแล้วก็มาเดินหน้าใช้ชีวิตรักอย่างมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะ อืมทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบนะ มันก็เป็นเรื่องของการหยุดนิ่งหยุดพักอะไรบางอย่างไปในชีวิตรักของคุณนะ คุณอาจจะเคยชอบใครบางคนมานะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับมันไม่สามารถเดินหน้าหรือพบเจอกับความรักตรงจุดนั้นได้แล้วอ่ะ แล้วก็ตามด้วยไพ่เก้าดาบเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยชอบกับมันนะทำให้รู้สึกคิดมากคิดวิตกกังวลกับสถานการณ์ความรักในช่วงนี้อ่ะพอไม่ได้มาติดต่อกันตรงจุดนี้นั่นเองนะ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีตรงที่ว่าเป็นไพ่หกถ้วยอ่ะ ตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะได้ผลคืนไปพบเจอกับสิ่งเก่าๆคนเก่าๆที่คุณเคยแยกตัวแยกจากออกจากเขามาที่ต้องหยุดความสัมพันธ์ไปเนี่ยอาจจะได้หวนคืนมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตั้งรับอะให้คุณรอรับไว้ได้เลยนะว่ามันมีโอกาสที่จะเดินทางหวนคืนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ย ซึ่งก็ขอให้คุณเฝ้ารอจังหวะดีๆแสดงออกแต่สิ่งดีๆเข้าหากันนะ เนี่ยได้มาพบเจอกันแล้วตามหน้าไพ่ก็ก็อย่าปล่อยให้สิ่งแย่ๆที่มันเคยกัดกินหัวใจของคุณนะมันทำให้คุณอารมณ์เสียแล้วก็เอามาเป็นประเด็นทำให้มีปัญหาความขัดแย้งกันนะถ้าหากคุณตัดสินใจพลาดนิดเดียวเนี่ยเรื่องราวต่างๆมันอาจจะพลิกไปเลยนะครับ อืมเข้าหากันด้วยสิ่งดีๆไว้ดีกว่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะ ผมว่าตัวเขาเนี่ยก็มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงสมบูรณ์ดีในชีวิตตอนนี้นะ อาจจะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างติดอยู่กับบ้านด้วยซ้ำนะครับเนี่ยไม่ค่อยได้ไปไหนอะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สิบไม้เท้ามันเป็นเรื่องภาระหน้าที่ที่ต้องทุ่มเททำงานหนักของจุดนั้นน่ะ เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณตรงจุดนี้ก็ได้นะเนี่ยเป็นการให้ความสำคัญในเรื่องการงานแล้วก็การเงินด้วยอะไพ่สิบเหรียญเนี่ยสิบไม้เท้าก็สิบเหรียญเนี่ยเป็นการงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องให้ความทุ่มเทกับมันแล้วก็สร้างความมั่นคงในชีวิตไว้ก่อนนะ อืมแล้วก็ตามด้วยไพ่สเตนตอนเนี้ย ผมว่าเขาเองก็อาจจะไม่ค่อยชอบกับสถานการณ์ตรงนี้นะแต่เขาต้องพยายามกดข่มควบคุมตัวเองเอาไว้อยู่อะเพื่อที่จะต้องทำอยู่ตรงจุดนี้อะทำให้ไม่มีเวลามาเจอกับคุณครับเขาก็ไม่ชอบนะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นคำเตือนด้วยว่าบางทีไอ้การที่จะได้มาพบเจอกันตรงจุดเนี้ย คุณต้องระวังเรื่องปัญหาการอยากจะเอาชนะการมีปากเสียงเอาไว้ด้วยนะ เนี่ยไม่งั้นมันอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นได้อะถ้าหากว่าเราไม่ควบคุมสถานการณ์หรือควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่เขาก็บอกให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะรับความรักครั้งนี้นะแสดงว่า คนที่คุณมองเขาอยู่อ่ะตรงนี้มันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้ มันไม่สามารถเดินหน้ากับความรักได้อ่ะ ถ้าหากว่ามันจะมีการหวนคืนมาพบเจอกันเนี่ย ก็ขอให้ทำจิตใจให้สบายๆเปิดรับกับความรักดีๆที่มันจะเข้ามาในอนาคตนะ อย่าพยายามเอาเรื่องไม่ดีที่มันอยู่ติดค้างในใจเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขหรือสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ มองความรักในแง่ดีเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่เนี่ยใบแรกเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะก็ยังมีความมั่นคงดีในชีวิตคู่มันก็ยังดูไม่มีปัญหาอะไรอะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กเหรียญช่วงนี้คุณก็มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายทางด้านการเงินอยู่ที่จะไปมุ่งเน้นทำกับตรงจุดนั้นนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สามไม้เท้าอ่ะตอนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาของการได้ไปพบเจอติดต่อผู้คนเยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะ เนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหามีตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตให้คุณไปพบเจอกับคนใหม่ๆตรงจุดนั้นน่ะ แล้วก็ตามด้วยไพ่เก้าถ้วยตอนนี้คุณอาจจะไปพบเจอกับคนที่ดูดีมีความมั่นใจที่มีเสน่ห์มากอะหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองเนี่ยที่มีความมั่นใจในตัวเองในช่วงนี้นะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ก็เลยอาจทำให้มีความคิดลบๆตรงนี้เกิดขึ้นมา ที่ผมอ่านมาทางนี้เพราะว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่ได้พบเจอกับความรักที่มันผิดๆตรงจุดนี้ไงต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยหากว่าเราไม่ระวังตัวระวังใจเอาไว้อะเพราะว่าพื้นฐานความรักของพวกคุณเนี่ยดั้งเดิมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอะแต่ว่ามันอาจจะมาเสียตรงที่ว่าคุณปล่อยตัวปล่อยใจตรงจุดนี้นี่แหละ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยคู่ของคุณเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ อืมจากหน้าไพ่เนี่ยอาจจะดูมีอะไรมาเตือนเตือนสักนิดนึงแล้วนะ ที่บอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็มีความมั่นคงก็ดีอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่เจ็ดดาบอะเขาก็เริ่มรับรู้ได้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นตรงนี้นะว่าอาจจะมีการคิดทำอะไรลับหลัง ที่ไม่เปิดเผยกันตรงจุดนี้อะ แล้วมันก็จะเกิดจากการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงานมันทำให้มีความคิดระแวงหรือการทำอะไรลับๆตรงจุดนั้นขึ้นมาไง แล้วก็ตามด้วยไพ่หกไม้เท้ามันจะเป็นการเดินหน้าไปอย่างมั่นใจอะซึ่งเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่ไปคิดทำตรงจุดนี้มันน่าจะได้รับความสำเร็จที่ดีไม่มีอุปสรรคปัญหาเลยนะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเนี่ยใบเนี้ยเพราะว่าเรื่องราวแย่ๆที่ไปทำนะมันกลับประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับจากอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นมือที่สามเนี่ย อันนี้ก็เป็นจากหน้าไพ่นะครับต้องขออ่านไปตามนี้นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ราชินีพระจันทร์อีกเนี่ยมันจะมีอะไรที่อึมครึมคลุมเครือเก็บเป็นความลับเกิดขึ้นระหว่างคนกับคู่ ตรงนี้เขาอาจจะรับรู้แล้วนะว่ามีปัญหาแต่ว่าตัวเขาก็ยังคงเก็บเงียบเก็บความรู้สึกเอาไว้อะไม่เปิดเผยให้คุณรู้อะอาจจะเป็นการรอดูจังหวะแล้วก็ทำท่าทีเหมือนกับไม่มีปัญหาอะไรอะแสดงออกเหมือนสบายๆแต่ว่าเขาเฝ้าดูกับสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะ และทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวคู่คุณเองก็ได้นะที่เขากำลังไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตตรงนี้เนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้พวกคุณนะแสดงออกแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ก่อนนะไอการที่ได้มาพบเจอกับผู้คนมากมายในเรื่องการงานนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราอาจจะมีความรู้สึกหวั่นไหวหรือว่าได้พบเจอกับคนที่ดูดีอ่ะซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความคิดมากความวิตกกังวลตรงจุดนั้นนะ ก็ขอให้ทำใจปล่อยวางกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะที่ต้องพยายามสานสัมพันธ์ดีๆเอาไว้ตรงจุดนั้นนะอาจจะเป็นเพราะเรื่องการงานหรือว่าการติดต่อ connection ต่างๆอ่ะ ความรักของพวกคุณเนี่ยมันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะถ้าหากว่าคุณไม่ลุกมาทำอะไรที่มันแย่ๆแล้วมีปัญหากันเนี่ย พยายามประคองสถานการณ์แล้วก็แสดงออกทำแต่สิ่งดีๆกันเข้าไว้นะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือมันเป็นการให้คุณน่ะพยายามคิดทำแต่สิ่งดีๆเอาไว้ด้วยอะเรื่องราวแย่ๆที่มันจะนำพาปัญหาในอนาคตเนี่ยเรื่องรักสามเศร้าต่างๆเนี่ยคุณก็อย่าไปเปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจทำในสิ่งนั้นนะเลือกทำแต่สิ่งที่ดีและถูกต้องเอาไว้ดีกว่าครับ โอเค คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ